สวัสดีครับมาดูกันนะครับ เตาจิ๋วนะครับหยดน้ำพ็อกเก็ตวันนะครับ เสร็จตัวอย่างตัวสมบูรณ์ที่พี่จ๋าจะให้ทีมงานทำตามนะครับนี่พี่จ๋าทำเองกับมือคนเดียวนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยมาช่วยหุ้มแล้วก็สอนนะครับ สอนทำทีละขั้นตอนทีละ step ไปนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว standard เลยนะครับ ตัวนี้ตัว standard เลยเดี๋ยว ให้ดูข้างใน เหลือเหลือแค่ใส่ชุด ทำกับข้าวนะครับ แล้วก็ ชุดล้อนะครับนี้วันอาทิตย์ร้านหยุดนะครับ ไม่มีล้อ เดี๋ยวเราจะประกอบวันจอบประกอบแค่ล้อกับประกอบชุดทำกับข้าวนะครับ และตัวนี้จะเป็นตัวอาจารย์ของทีมงานทุกคนที่กำลังจะขึ้นนะครับพี่จ๋าขึ้นให้ดูตัวอย่างแล้วนู่นนะครับ ตัวพ็อกเก็ตวัน พี่น้องที่มาจำไว้รอไว้นะได้ได้ของเร็วแน่นอนไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันมีต้นแบบที่มาตรฐานแล้วนะครับ ส่วนที่ส่งส่งไปเนี่ยก็ ก็ยังเป็นตัวต้นแบบอยู่นะครับ แต่ยังไม่ลงตัวเท่าตัวนี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับแต่นี้เวอร์ชันใหม่ก็คือ ฝานี่นะพี่น้องประตูเปิดได้ด้วยอ่ะซื้อเตาแถมประตูครับผมอ่ะพี่จ๋าไม่ให้ประตูไปนะ ไม่ให้ประตู <laughs> ให้ของแถมต่างหากครับผม <laughs> พูดเล่นนี่ครับผมจะเป็นตัว อ่ามาตรฐานเลยนะครับ จะเป็นสเปคทุกอย่างทั้งตรงประตูกรอบทุกอย่างจะเป็นตัววัด แล้วก็เป็นตัวทำให้งานเร็วขึ้นนะครับพี่จ๋าใช้ประเก็นเชือกนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็คือทำเองเมื่อเช้าได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะว่าทำยังไงนะอันนี้คือเป็นตัวต้นแบบของเรานะครับผมท่อ อันนี้แต่ก็ถ่ายนะครับ ไม่ใช่ของแถมนะชุดน้ำมันนะ <laughs> เอาใหญ่เลย นี่ครับผมเป็นตัวที่ สร้างขึ้นมาแบบสมบูรณ์นะฮะเซรามิกไฟเบอร์ข้างในก็ต้องหุ้มนะฮะตรงประตูก็ต้องหุ้มนะต้องมีเห็นไหมนี่ปลอกข้างในเนี่ยนะครับมีมีตรงนี้ด้วย ใช้เหล็กฉากนิ้วครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเก็บงานเก็บสีเก็บพวก รอยเชื่อมอะไรพวกนี้นะครับให้สะอาดสะอ้าน พร้อมที่จะส่งถึงมือลูกค้านะครับ เอาไปทำกับข้าวกินกันนะฮะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของพี่จ๋าก็คือจะเป็นลายไม้แบบนี้นะครับ ลายไม้ลอนผนังนะครับหุ้มเซรามิกไฟเบอร์ด้านนอกนะครับสามารถบรรจุถ่านได้ประมาณเกือบเกือบกระสอบเลยทีเดียวนะครับผม ยังไงก็ คิวก็จะเริ่มทยอยแล้วนะครับ เดือนนี้ต้องส่งทั้งหมดคิวทั้งหมดนะครับที่จองเข้ามา แล้วก็ทั้งเตาใหญ่ก็ทำเรื่อยๆนะครับเอ่ออีกที่โรงงานนะทำที่โรงงานนะครับเตาใหญ่ไม่ไม่ทำที่บ้านเพราะว่ามันต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ เครื่องมือหนักนะครับเครื่องมือหนักเป็นพวกเครนพวกระยกนะครับ ที่นี่ใช้ทำเตาขนาดเล็กพอทุกอย่างทุกคนเริ่มทำเป็นแล้วเนี่ยพี่จ๋าก็จะ เดินสายนะครับเอาเดินสายวิ่ง ตาม สถานที่ต่างๆนะครับเพื่อจะเอาเตาเนี่ยไป ทำการแสดงนะครับ แล้วก็ไปไปหาลูกค้าด้วยอะไรประมาณนี้ทำคลิปด้วยนะครับหา รายได้จากคลิปที่พี่จ๋า เปิดช่องเอาไว้นะครับผม นี่โดยจับพี่จ๋าก็ออกแบบแบบ น่ารักน่ารักนะครับ เป็นเหล็ก ธรรมดานี่แหละไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับผมติดตามด้วยนะครับ